ค่ะมาที่ชาวราศีกันนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์
กุมภาพันธ์
64 ของเรานะคะ เริ่ม
ค่ะ
ปีใหม่มานะคะ ก็ให้ทุกท่านของชาวราศีกันเนี่ยมีแต่ความเฮงเฮงรวยรวยพบเจอแต่สิ่งที่
ค่ะ โอ้
ดีๆนั่นเองนะคะ
ค่ะ
ค่ะก็ชาวราศีกันนะคะ เป็นผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 กันยายนนะคะ ถึง 17 ตุลาคมนั่นเองค่ะ โดยทั่วไปเนี่ยชาวราศีกันนะคะ เขาจะเป็นคนที่น่ารัก เป็นคนที่เข้ากับคนได้ดีอยู่แล้วนะคะ วางตัวในสังคมได้ เข้า
ค่ะ
ในสังคมได้เป็นอย่างดีเลยนะคะแล้วก็ชอบเรียนรู้อะไรใหม่ๆ
ค่ะ
อยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วค่ะ มีความกระตือรือร้นนั่นเองนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ชาวราศีกันเนี่ยเราให้เน้นเป็นสีเขียวนั่นเองนะคะ
อ๋อสีเขียว
แล้วก็ดาวที่ควบคุมเนี่ยเป็นดาวพุธค่ะ เดี๋ยวให้ท่านอาจารย์จับให้กับชาวราศีกันค่ะ
ได้ค่ะ ค่ะ สำหรับชาวราศีกันในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะการงานก็ไม่น่าเป็นห่วงนะคะคุณคิดจะทำอะไรนะคะคุณก็มีโอกาสประสบความสำเร็จ ได้อย่างดีเกินที่คาดหวังไว้นะคะงานของคุณจะได้รับการยอมรับนะคะหรือว่างานกิจการส่วนหรือแม้กระทั่งกิจการส่วนตัวของคุณที่คุณคิดจะทำอยู่นะคะก็ประสบความสำเร็จค่ะงานดีนะคะในเดือนกุมภาพันธ์ส่วนเรื่องของการเงินนั้นเนี่ยต้องบอกว่า คุณ มีสิ่งใดที่มันอยู่ในใจของคุณนะคะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นภาระหนี้สินนะคะจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ค่อนข้างหนักสำหรับคุณเหมือนกันนะคะก็ขอให้คุณได้ เตรียมอกเตรียมใจไว้นะคะเพราะว่ามันจะมีเรื่องเหล่านี้เข้ามาในเดือนกุมภาพันธ์นะคะคุณอาจจะไปสร้างหรือสิ่งที่คุณเคยทำไว้เนี่ยมันก็จะย้อนกลับมาหาคุณ
อืม ค่ะ อืม
นะคะในเดือนกุมภาพันธ์แล้วก็ในเรื่องของความรักนะคะ
ค่ะ
ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ไม่น่าเป็นห่วงสำหรับชาวราศีกันนะคะความรักดีค่ะนะคะก็ ดำรงสถานะของความรักอยู่ได้เป็นปกติสุขนะคะส่วนเรื่องของ สุขภาพนะคะก็ไม่น่าเป็นห่วงค่ะก็ทำบุญบ้างนะคะทำบุญบ้างก็เสริมสุขภาพแต่ว่าถ้าไม่ทำก็ไม่เป็นไรค่ะแต่ถ้าทำมันก็จะส่งเสริมสุขภาพของคุณนะคะให้ดีขึ้นนั่นเองนะคะส่วนเรื่องของโชคลาภดีค่ะมีโอกาสนะคะชาวราศีกันในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะอาจารย์ขอให้คุณไปเสี่ยงโชคค่ะเงินมันจะมาหาคุณนะคะแต่ถ้ามาแล้วนะคะคุณก็พอเพียงได้ก็พอเพียงอย่าไปคิดแบบให้มันมากกว่านี้ได้มาแล้วก็จะให้ได้อีกเดี๋ยวไปต่อยอดอีกแล้วเดี๋ยวมันจะไม่ได้แต่ในเบื้องต้นเนี่ยค่ะคุณมีโอกาสในเดือนกุมภาพันธ์นี้ในเรื่องของ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
การเงิน
ค่ะ
โชคลาภ
ค่ะ
นะคะค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเรามาสรุปให้กับชาวราศีกันนะคะซึ่งอยากจะบอกว่าแม่นมากเลยนะคะนี่
ค่ะ
ค่ะก็มาเรื่องของการงานนะคะการงานเนี่ย
ค่ะ
Ace of Pentacles ขึ้นมาเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยการงานนะคะไม่ว่าจะทำงานหรือเราจะเป็น พนักงานเจ้าของธุรกิจหรือร่วมลงทุนกับใครก็แล้วแต่ตอนนี้ ยืนหนึ่ง
ยืนหนึ่งค่ะ
ค่ะประสบความสำเร็จหรือ
ประสบความสำเร็จค่ะ
มีชื่อในผลงานเลยอะค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะแล้วก็ในเรื่องของการเงินเนี่ยได้มาก็ต้องใช้ไปนะคะ
ได้มาต้องใช้ไป
การเงินเนี่ยช่วงนี้ก็คือได้มาจะต้องแลกเปลี่ยนไม่ว่าคุณจะได้ก้อนใหญ่มาเท่าไหร่ก็แล้วแต่จะต้องมีการที่
อืม อืม ต้องออกไป
ใช่ค่ะจะมีการใช้เงินออกไปนั่นเองนะคะค่ะแล้วก็ในเรื่องของความรักเนี่ยยังมีความรักที่
ต้องออกไป ค่ะ
The Empress เนี่ยประมาณว่าแนวผู้ใหญ่อะค่ะยังมีความเป็นผู้ใหญ่
ค่ะ มีความเป็นผู้ใหญ่
เจรจากันได้
ค่ะคิดแบบผู้ใหญ่ก็ได้ค่ะคิดแบบผู้ใหญ่
ค่ะ ค่ะ ผ่านพ้นไปด้วยดีค่ะแล้วก็ในเรื่องของสุขภาพนะคะให้เราเนี่ยทำบุญเพื่อเสริมสุขภาพของเรานั่นเองนะคะ
ด้วยดีค่ะ ค่ะ
ค่ะเพราะว่าสุขภาพเนี่ยอาจจะมาในเรื่องของ มีสิ่งรอบข้าง
สิ่ง รอบข้างของเราที่เราอาจจะไม่เห็นอะไรเงี้ยแล้วทำบุญให้เขานะคะเพื่อเสริมสุขภาพของเราก็ได้ค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะและก็ในเรื่องของโชคลาภนะคะก็แสดงความยินดีนะคะเพราะว่าไพ่เหรียญขึ้นนะคะเป็น8เหรียญเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่า เสี่ยงโชคได้เลยอย่างที่ท่านอาจารย์ได้บอกนะคะก็ฝากปฏิทินของอาจารย์บุญสุภาด้วยนะคะก็สามารถที่จะเสี่ยงโชคได้เลยนะคะเพราะว่าไพ่เหรียญไพ่เงินขึ้นนั่นเองนะคะ
ค่ะ ค่ะ ขึ้นเลยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ